สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ น้องครีมก็เป็นแม่เลี้ยงให้นะครับ วันนี้ เป็นแม่เลี้ยงหรือเป็นตัวกวนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ปลุกน้องเรื่อยๆนะครับ มีการเคาะหูนะครับ อาหมูก็นอนไม่สนใจใครเลยนะครับ บอกว่า หลับนะ เมื่อไรจะตื่นมีการเคาะนะ วนนะครับวนไปวนมา เฝ้าน้องดาวนะครับ ดาวก็นอนแบบสบายใจฉับเลยนะครับ วันนี้ ไม่มีแดดนะครับ ตอนเย็นๆนี้นะครับ ช่วง บ่ายๆนะครับ จะร้อนแต่ช่วงเช้านะครับ เย็นมาอากาศก็น่านอนนะครับ ทั้งพ่อควานแม่ควานก็สองตื่นเลยนะครับ ไปอีกแล้ว ภาพบรรยายนะครับ ความน่ารักของ น้าหลานนะครับ คนหนึ่งก็หลับคนหนึ่งก็เป็นยามนะครับ หันหน้าไปทางนู้นนะครับ ทั้ง เจ๊ลินด้วยนะครับนู่นครับ เฝ้าระวังหมานะครับ ที่จะเข้ามาในบ้านนะครับ อาหมูมีผู้คุ้มกันเยอะเลยนะครับ <laughs> นอนสบายใจเฉิบเลยนะครับ น้าครีมเฝ้าไปเฝ้ามาสงสัยก็อยากนอนเหมือนกันนะครับแม่ เช็คดูน้องนะครับ ภาพบรรยายเลยนะครับ แม่ เดี๋ยวเสียงดังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหมูจะตื่น ยามสองด้านนะครับ นี่ ทหารนะครับทหารคุมหมูดาว แต่ละเชือกจะหันหน้าออกไปทาง ถนนนะครับ ก็เพื่อป้องกันนะครับ จะมีอะไรเข้ามาใกล้อาหมูหรือเปล่านะครับ ครีมเอ้ยอย่าวนบ่อยครีม เดี๋ยวหลานตื่น
แล้ววันนั้นหนูอุดจัดอยู่รวมกันพวกเรายังเกือบได้ที่หนึ่ง
ทั้งหูทั้งหางนะครับ
มาเล่น
พัดไปพัดมา ขาหลังก็ไขว่ห้างนอนนะฮะ สบายใจชับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับพ่อคุณแม่ต้องขอโทษขออภัยนะครับไม่อยากรบกวนน้องนะครับ ถ่ายแบบไกลๆเอานะครับ ทหารลงมาแล้วครับถอยลงมาแล้วเจลิน <laughs> คุ้มหลานนะครับ หมูมีผู้คุมเยอะเลยครับแม่ๆ ให้ดูชัดๆ นะครับ ภาพอาจจะสั้นๆนะครับ ยามสองข้างเลยนะครับ คนนอนก็นอนแบบ
ไอ้เล่นกูละยิงตั้งแต่เจ้า
บอกไม่ถูกนะครับคนนอน
ไม่นะเพื่อนเราตาย
ต้องผูกพ่อโดโดทางนี้เลยนะครับแม่ๆจะได้เป็นยามพ่อทั้งสามทางเลยนะครับ ความรักความผูกพัน นะกับหลานนะครับ คีมือเคาะอะไรคีม
มามันหมดของยาว เจ๊กูเราตาย เดินสุดท้าย
ก็จะเปลี่ยนหลัก ให้น้องไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ทางข้างหลังบ้างอยู่ข้างหน้าบ้างนะครับ ความคุ้นชิน เราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับให้แม่ๆได้ฟังเสียงกลนนะครับ ไม่เอาดีกว่านะครับ ยามเยอะยามเยอะ
ตอนนี้หนูว่าไม่ได้ปักเสร็จแล้วหนูไม่ได้ก่อสร้างแล้ว รู้สึกว่าหนูซีเรียสเกินไปแล้ว
โอ้โไก่เดินผ่านหน้ายังไม่ตื่นโอ้โหคิมไล่ไก่แล้ว <laughs> คิมไล่ไก่แล้วแม่มาใกล้อาหมู อย่าเข้ามาใกล้นะไปไกลๆเลย คิมบอก ฝากความน่ารักของเด็กๆไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องพังน้องครีมแฟมิลี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย